สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสาวเมริกาี่เห็ดประแดกประแดกกะได้ปีล่ะมีกุ้งมีกระปูมันสามสี่ปีแล้ววนนี่มีปลานีาน่กุ้งจนเปื่อยอ,อ,อ้ยหอมหอมประแดกหอมหอม อือฮึเด้อบ่แดงอ่องตองอยเมกามีปลาแดกเด้อพี tá, en ่น้องเอ้ยเมกาเฮ็ดปลาแดกกินเองแล้นี่34ปี้อ่องตองอือใส่บักนัดน้ําน้อยนึงนี่บักนัดบ่แม่นบักนัดอันนี้อ่องกับปูสิหาวในห้องกับปู่จนอันี้เป็นแผนเป็นเปื่อยอ่องมัน นี่นบอโอ้หอมหอมหอมกระเล็กระแดกท้แต่พี่หน่องเลยหอมหลายขู่อยู่มือนเ,นเอามาขู่หนึ่งก่อนเอามาเห็ดตุ่มอีกก่อนขู่หนึ่งหอมหอมึงแดงองตองประแดกนี่ ดแดงปูเจ้าปามาอยู่เมกาบ่ตรงห่วงเ้อพี่น้องเอ้ยปลาแดกกินได้ไร้แท้ได้ว่ามีปลาแดกใส่กระปูแนะ่ใส่กุ้งแนะ่มีกุ้งมีกระปูมีกุ้งมีปลาหอมหอมเสบแสบบ่ตรงห่วงปลาแดกเห็ุกินเองต้่มกินเอง บดเงอันนี้นักเลงพ่อบาเอท,ทเขาคนไต้เตเขามันมีประแดกกินอยู่แล้วบบเป็นกระเฮียนเอาได้อยู่เมกาพี่น้องเอ้ยอามาต้มประแดกน้ำกันไปนี่ายตุมประแดกหมูใหญ่ประแดกมาประแดกตน มีปลาชายดเปียบ้านาเฮาขาวอื่นปลาไนมีกุง้งมีกระปูมาเห็ดใส่กันนัดนำ้ำเห็ดปลาแดกตุ๋มปลาแดกไว้กินปลาแดกอยู่เมกาเด้อพี่น้องบดอึดปลาแดกกินเดอ้อผูใ้ใดว่าปลาแดกอึดนี่บดอึดเดอ้อจูเมกาปลาลายปลาได้ นี่อย่างอีกขู่หนึ่งโอเคอันนี้ตุ่มเครื่องหนึ่งตัวุ่ยัง,ยงตัวน,ยยนี้คูตต่ตัวนี้เดี๋ยวตุ่มแดดตุ่มแดกไว้กินปแดกสิเบิร์ดโบมฉันเบิร์ดง่ายออกเจอมาตุต่มไว้โอเคบาย